ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหมครับ แต่เคสนี้ครับเป็นเหตุการณ์จริงที่ไม่ใช่ตำนานแต่อย่างใด มีเดนนรกคนหนึ่งนะครับ ปิ้วปิ้วแม่ตัวเอง แล้วก็บุกเข้าไปในโรงเรียน ใช้เวลาก่อเหตุประมาณ ห้า นาที ปิ้วปิ้วคนตุยไป ยี่สิบหก คน เป็นเด็กนักเรียนเล็กๆเลย เจ็ดแปด ขวบอะ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นคุณครู เป็นบุคลากรในโรงเรียนอีก หก นะครับ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบรุนแรงมาก ทำให้หน่วยงานฉุกเฉินในสหรัฐอเมริกาได้ประชุมกัน แล้วก็ได้ออกมาเป็นแนวคิดต่างๆนะครับ ใครอยากให้ผมเล่าเหตุการณ์นี้อย่างเต็มระบบบอกได้เลย ส่วนใครที่ฟังอยู่แล้วอยากได้ checklist ในการตอบสนองเหตุยิงกราด ผมแจกให้ฟรี เพียงแค่ทักมานะครับ วิธีการรับอยู่ในคอมเมนต์แล้ว